ครับ สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวให้พ่อลองขับน้องบีก่อน ก็ ครั้งแรกของพ่อตานะครับ มันจะเป็นคว่ำๆหน่อยอ่ะ มันดกเดือกดกดีหน่อย ครับพ่อไม่ต้องกลัวมันคว่ำหรอกเพราะว่าผมลองคว่ำดูแล้วมันไม่คว่ำ มันคาอยู่อ่ะ อะไร ฮะ ให้พ่อตาลองขับหน่อย อันนี้ก็ อันนี้แหละก็แค่ผลักไปหน้าอย่างเดียวครับแล้วก็วางผานลงสุดเลย ยกหน่อย โอ้ ไปเลย เอาละพ่อตา ไหวหรือเปล่าโอ้เข้าดีมากนะครับ <laughs> ออกนอกรอยแล้วเข้าผานเดียวไปแล้ว อ๋อได้แล้ว ต้องเดินในร่องนะครับเดินยากเหลือเกิน โอ้ดูดิท่านผู้ชม เข้าอย่างดีอ่ะ สำหรับน้องบีก็ มันยังไงล่ะเป็นรถที่ เหมาะสำหรับงานเบาๆนะครับงานเล็ก งานสวนนะครับตัดหญ้า ถามว่า เอามาไถได้ไหมนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ไถได้แต่ว่าทั้งวันนี้อาจจะไม่ไหว ผานแนะนำนะผมเคยไปทดลองขับผาน มันจะเป็นผาน5ของรุ่น B นะครับ อันนั้น มันไม่ค่อยเข้านะครับเหมือนกับว่ามันเบาอ่ะ ผานมันเบาแล้วก็ตัวรถอะไรมันเบามันก็ กิ้งไปธรรมดาเฉยๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อ ยกสักหน่อย เอาเลย <laughs> ยกสักหน่อย วาง <laughs> พี่สันเนี่ยทำบาปพ่อตาอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ใช้ได้นะครับถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะสำหรับการทำงานนะครับ สำหรับ น้องบีนะครับ24 B 2421ขนาดตัวรถเท่ากันนะครับ แต่ว่าน้องบีจะได้เปรียบเรื่องแรงม้า แล้วก็พวงมาลัย power นะครับ แรงม้าเยอะเนี่ยดูดิมันลากผาน สามอย่างอันนี้นะใหญ่ๆอย่างอันนี้นะมันไม่สมกับตัวมันเลยอ่ะ มันลากไปได้อย่าง สบายๆอ่ะ สำหรับเกียร์ก็ตัวนี้9เกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลัง เอ้ย น้องแอล <laughs> ชน โอ้ขับไม่ดูเลยแหละ <laughs> คันใหญ่ก็ขับสนุกอยู่ เดี๋ยวคันเล็กๆมาดิดอกแดกดอกแดกดอกแดก <laughs> ไม่ไหวอ่ะสงสัยพ่อตาจะเอาแค่รอบเดียวพอแล้วแหละ หาพ่อตาถอยไม่ได้แน่เลย เกียร์ถอยมันจะไวกว่านะครับ เหมือนกับว่าเกียร์หนึ่ง สมมติว่าผมใส่เป็นกระต่าย3นะอันนี้มันจะมีเต่า1แล้วก็กระต่าย1กระต่าย2นะครับ ก็จะมี3เกียร์ตรงนั้น ถ้าเกิดว่าใส่เกียร์1ไปหน้า กับเกียร์1ถอยหลังนะครับเกียร์หลังเกียร์ถอยหลังจะไวกว่านะครับ แล้วเวลาคราวนี้เวลาไถก็ ค่อนข้างที่ว่าจะลำบากเพราะว่ามันถอยหลังไว ไปเลย โอ้ดูตรงนี้เลยท่านผู้ชม ไปดูดิ <laughs> โอ้ดูมันเข้าดิ ก่อนกี่ไถดิดูดิพุ่งแบบ สูงท่วมหัวดูดิ หัวเข่านะ การไถก็ ไม่ได้ดึงรถอะไรเลยนะครับไถง่าย แข็งๆนี่ไถสบายนะครับ ไถเข้าดีก็ผ่านพวนก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันจะเสียตรงที่ว่ามันช้านะครับ มันไปได้แค่เดียว อย่าง2ใบเนี่ยเท่ากับผานพวนใบหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะช้า ถ้าอย่างนาสัก20ไร่ก็ น่าจะหลายวันนะสำหรับในการไถนะครับ เราต้องเอาผานพวนมาลองไถบ้างแล้วแหละ โอ้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันก็ไม่นานนะครับ น้องแอลก็สบายๆนะครับ ไถสบายๆ โอ้เดี๋ยวไม่ได้แตะคันเร่งก็น้องบีหนีไม่ทันน่ะ <laughs> ไอ้ โอ้ เดี๋ยวต้องตั้งเวทใหม่นะเนี่ย แต่ไถมันก็ไม่ได้ดึงรถนะครับ แต่ว่าตั้งเวทยังไม่ค่อยถูก วิธีเท่าไหร่อันนี้ <laughs> ผมตั้งแต่นานแล้วนะก็ยังไม่ได้ตั้งใหม่เลยนะสงสัยพวกน็อตอะไรมันคลายไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับผม โอ้ ไป พ่อตาว่าไงเนี่ย แต่พ่อตาไม่เอาแล้วแหละ ว่าจะให้น้องบีเอาไว้ใช้ <laughs> โอเคนะครับเราน่าจะ ไปกลับอีกรอบเดียวก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ถามพ่อตาก่อนเป็นไงบ้าง <laughs> พ่อ เป็นไงบ้างอะ ขับยากไหม มันกระโดดเนี่ย
วันนี้เกียร์มันก็ได้ดีครับ
สายเข้าดีอยู่ ครับ
เกียร์ก็
ครับ โอเคนะครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ